อันนี้เราย้ายออกมาทั้งหมด ทีนี้เราก็มาเก็บพวกปุ่มปิดเปิดเร่งเสียงเบาเสียงมอเตอร์สั่นแล้วก็ลำโพง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะ ย้ายมาใส่นะคะ เราใช้คัตเตอร์ การติดก็ตามนี้เลยตาม สวัสดีค่ะ พบกับช่อง NongYhok Mobile นะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนจอ oppo R9s นะคะ รุ่นนี้ R9s จะเปลี่ยนทั้งโครงเนาะจอจอใหม่จะมาแบบนี้ค่ะ อันนี้เราจะย้ายทุกอย่างมาที่จอใหม่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเครื่องติดแต่ว่าหน้าจอไม่ติด เราเสียบชาร์จเนี่ยเราจะเห็นไฟตรงนี้ติดอยู่แต่ว่าหน้าจอมันไม่มีภาพไม่มีอะไรเลยเนาะเนี่ยจะเห็นมีไฟขาวๆติดตรงนี้อยู่ นี่ค่ะ มันจะกระพริบอยู่ตรงเนี้ย อ่ะโอเค เราถอดน็อตก่อนนะคะรุ่นนี้ จะมีน็อตตูดสองตัว แล้วก็ถอดน็อตเสร็จแล้วก็จิ้ม ถาดซิมออกนะคะ นี่ค่ะ จิ้มถาดซิมออกแล้วก็แงะได้เลย แงะช่วงท้ายได้นะคะ ฝารุ่นนี้จะแข็งหน่อย นี่ค่ะ แต่เวลาเราใช้อุปกรณ์แงะนะคะพวกนี้ระวังพวกปุ่มข้างปุ่มปิดเปิดซ้ายขวาอย่าให้ใกล้นะคะ โอเคแยกฝาหลังออก แยกฝาหลังเสร็จน็อตทุกตัวถอดหมดเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้ เหมือนเป็นการย้ายบ้านเลยนะคะตัวนี้เพราะว่าย้ายทุกอย่างไปที่เคสใหม่เพราะว่ารุ่นนี้ จอมาทั้งเคสเลย ตรงใต้ตรงนี้ก็จะมีน็อตอีกนะคะ โอเค ส่วนบนถอดน็อตหมดแล้วแล้วก็ส่วนล่างก็ต้องถอดด้วยนะคะ ย้ายทุกอย่างหมดเลย อันนี้จะเป็นแพรจอเก่านะคะนี่ โอเคอันนี้ที่ล็อกนะคะ อันนี้จะเป็นเสาสัญญาณ นี่ถอดแบต อันนี้จะเป็นแพรจอกับแพรชาร์จนะคะ พวกแพรบอร์ดล่าง ก็ต้องเอาออกหมดเลย โอเค โอเค อันนี้เราย้ายบอร์ดออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วทุกอย่างพวกนี้ลำโพง พวกแพรสวิตช์ปิดเปิดแพรมอเตอร์สั่นทุกอย่างก็ต้องย้ายออกไปหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆย้ายไปทีละอย่างนะคะ อ้าว ที่ดึงแบตเขาหลุดซะงั้น นี่แบตลูกค้าเคยเปลี่ยนมาแล้วเนาะ อืม เขาเปลี่ยนแบตแล้วเขาเพิ่มกาวมาอีก เขาติดกาวผิดประเภทมา ที่จริงตัวนี้มันไม่ต้องติดกาวนะคะ เพราะว่ามันมีพลาสติกรองนี้อยู่แล้ว นี่เขาใส่กาวสองหน้าไว้ มันก็เลยออกยากเนี่ย ต้องได้ดึงกาวสองหน้าออก ที่จริงเรามีถุงพลาสติกนี้แล้วเราไม่ต้องติดกาวแล้วนะคะ เสริมมาสักเยอะเลยสองเส้นเลย เสริมและไม่ใส่ที่ดึงมาให้ด้วยนะ เนี่ยพวกนี้เราไม่ต้องติดเพราะว่าเราใช้แผ่นตัวเนี้ยลอกมันก็อยู่แล้ว แผ่นพลาสติกอ่ะ อืม อันนี้ไม่รู้ไปเปลี่ยนแบตร้านไหนมา แถมกาวมาซะเยอะเลย กาวพวกนี้ส่วนมากเขาจะติดพวกแบต iPhone นะคะ เพราะแบตพวกพวกอ่า Oppo มันจะมีถุงพลาสติกของเขา เราไม่ต้องไปติดพวกนี้เพิ่ม หนาซะเปล่าๆเนี่ย เพราะว่าที่ดึงยังเอาไม่อยู่เลย ปกติเราจะใส่ตัวนี้ เราก็จะงัดตัวนี้ขึ้นมาเลย อันนี้ที่ดึงเอาไม่อยู่ เพราะว่าไปเจอกาวสองหน้าเนาะ แผ่นพลาสติกนี้ก็ต้องลอกออกไปด้วยนะคะ จะลอกทุกอย่างไปใส่จอใหม่โอเค ลอกมาแล้วเราใส่แบตไว้เลย นี่ค่ะ อยู่แค่ถุงพลาสติกนี้มันก็ไม่ขยื่นแล้ว นี่ แพรพวกนี้เราต้องถอดออกทั้งหมดเลย พวกนี้จะเป็นแพรชาร์จ ไล่ถอดให้หมดเลยนะคะ มีส่วนลำโพง ส่วนแพรชาร์จ น็อตจะค่อนข้างเยอะหน่อย เพราะอันนี้มัน เหมือนย้ายบ้านใหม่ ต้องถอดไปทั้งหมดเลย อ่า เอาแพรชาร์จออกก่อน อันนี้จะเป็นพวกแพรปุ่มโฮมนะคะ นี่ เสียงติดอยู่ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีน็อตอีกสองตัว ตรงนี้ แล้วก็นี้ โอเค อันนี้ลำโพงนะคะ อันนี้จะเป็นแพรโฮม แพรปุ่มโฮมค่ะ นี่ ก็ต้องดันออกมา นี่ค่ะ อันนี้เราย้ายออกมาทั้งหมด ทีนี้เราก็มาเก็บพวกปุ่มปิดเปิด อ่า เร่งเสียงเบาเสียงมอเตอร์สั่น แล้วก็ลำโพง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะ ย้ายมาใส่นะคะ มันจะเป็นเซ็นเซอร์ โอเคค่ะ แล้วก็ลำโพงหน้านะคะ นี่ค่ะ ลำโพงหน้าเราไม่อยากให้มันแตกให้ไม่อยากให้มันขยื่นก็เอาตะไอ้ที่กองมันมาด้วย นะคะ กองฝุ่น โอ้โห จากเดิมเครื่องเขาลำโพงเขาได้ยินดีหรือเปล่า <laughs> มันไม่มีรูที่จะออกแล้วเนี่ย เนี่ยโอ้โห ดินหนามากเลยเนี่ย ถ้าลูกค้าบอกว่าเสียงลำโพงเปลี่ยนจอใหม่แล้วลำโพงมันเสียงมันดังแตกเสียงมันทำไมมันชัดกว่าเดิมก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่าอันเดิมไม่รู้ว่าเขาได้ยินหรือเปล่าเนี่ย ดินแบบหนามาก ตะแกรงไม่มีรูจะออกอยู่แล้ว เคยมีลูกค้าเปลี่ยนจอแล้วเขาบอกว่าลำโพงหน้ามันแตกก็มีนะคะ ตอนไม่เปลี่ยนก็คือไม่แตกแต่ดังเบา เพราะเวลาเราแกะเราถึงจะเห็นเนี่ยค่ะ แต่ตัวลำโพงไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเนี่ย เพราะว่าหน้าวอยมันยังปกติ แต่ถ้าฝุ่นขี้เหล็กเข้าเยอะๆมันก็จะแตก เวลาเราเปลี่ยนจอใหม่ ตะแกรงเนี้ยเราก็ได้ใหม่ พอได้ใหม่เสียงมันก็จะชัดกว่าเดิม แต่อย่างเงี้ย <laughs> หารูออกไม่เจอเลยเสียงอะ คือดินแบบอย่างหนาเลยอะ โอเค ทีนี้เราก็มาใส่ปุ่ม นะคะ ปุ่ม อันนี้จะเป็นปุ่มเร่งเสียงเบาเสียง อืม พวกนี้แพรก็แบบ เบาบางมาก ต้องค่อยๆย่อง เพราะว่าเคยมีเคยทำขาดมาแล้ว ทำขาดก็ต้องมาต่อลายต่ออะไร โอ้ แต่มันเล็กอะเนาะ ก็จะจุกจิกหน่อย เนี่ยค่ะ ต้องย่องเบามาก รุนแรงกับเขาก็ไม่ได้ เดี๋ยวลายปุ่มขาดต้องมานั่งต่อเสียเวลา ต้องค่อยๆย้ายทุกอย่างกลับมา เปลี่ยนอะไรพวกอย่างเงี้ยไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ว่าตัวพวกเนี้ยจะรุ่นนี้จะไปยากตอนใส่ฝาหลัง เพราะปกติเราเจอแต่ฝาพลาสติกเนาะ มันก็ยังยืดหยุ่นได้ แต่เนี้ยฝามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเคสอย่างเงี้ย มัน มันยืดหยุ่นไม่ได้ เวลาใส่มันฝืนยาก แล้วก็เสียวตรงที่ว่าน้ำหนักมือจะไปบีบจอด้วย นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของมอเตอร์สั่นนะคะ มอเตอร์สั่นก็ต้องเอาพลาสติกรองเข้ามาด้วย ไม่เอามานี่เสียงดังเป็นเสียงมันดีดมันก็จะดีดแปลกๆนะ มันไม่มียางรอง ต้องใส่ทุกอย่างให้หมดเลย อ่านะคะ ก็เหลือปุ่มข้างนี้ ปุ่มตัวเล็กนี่จะเป็นปิดเปิด สวิตช์ปิดเปิด อืม คือร่องที่จะให้แงะก็แทบไม่มี เล็กเล็ก อืม นี่ค่ะ ตัวนี้มันต้องติดกาวด้วย ถ้าไม่ติดเดี๋ยวปุ่มมันจะหลุดเอานะคะ เพราะกาวเขามันก็ย้ายมาไม่ได้แล้ว มันแห้ง อันนี้จะเป็นไฟปุ่มนะคะ ซ้ายขวา อืม อืม อ่า เริ่มใส่ปุ่มโฮม ปุ่มโฮมแล้วก็ที่ล็อกปุ่ม ล็อกปุ่มมันก็จะมีน็อตตรงนี้นะคะ น็อตมันจะไม่เหมือนเขาเนาะ น็อตมันจะมีสติกเกอร์แปะอยู่บนหัว อืม โอเค ลำโพง ใส่แพรปุ่ม แพรปุ่มโฮม แพรไฟ เสร็จแล้วก็ใส่ อ่า ที่ล็อกนะคะ น็อตเขาจะค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันถอดทุกอย่างเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นแพรชาร์จนะคะ โอเค ส่วนบนเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เรามา เอ่อ ส่วนล่างเสร็จ ทีนี้เรามาดูส่วนบน ส่วนบนก็คือแพรตรงนี้ เราต้องใส่ใต้ปุ่มนะคะ เพราะว่างั้นเดี๋ยวเราใส่นี่ไม่ลงนะคะ เดี๋ยวจะใส่ฝาหลังไม่ลง ปีนนิดเดียวก็ไม่ได้นะคะ ฝาหลัง ต้องยกอันนี้ขึ้น นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาดูที่อันเดิมนะคะ ว่าส่วนบนเราใส่หมดหรือยัง ถ้าใส่หมดแล้วเราก็ใส่บอร์ดเข้าไปได้เลยค่ะ โอเค แล้วก็ใส่แพรจอได้เลย แพรจอก็ต้องดูให้ดีนะคะ ว่าใส่ตรงล็อกลงสนิทดีหรือเปล่า แพรจอ ใส่ที่ล็อกจอก่อน น็อตส่วนบนจะมีจุดหนึ่งที่ไม่เหมือนเขานะคะ จะมีตัวนี้ นี่ ตัวนี้จะหัวเล็กแล้วก็ยาวๆกว่าเขาจะอยู่มุมนี้ แล้วก็ที่ล็อกมอเตอร์สั่น โอเค น็อตล็อกบอร์ด อันนี้จะเป็นแพรเซ็นเซอร์นะคะ อันนี้เสาสัญญาณ แล้วก็ใส่ตามร่องมันเป็นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตรงเสานะคะ ใส่ลงล็อกให้ดี ถ้าใส่ไม่ดีสัญญาณจะมาไม่ดีนะคะ เดี๋ยววิ่งขึ้นวิ่งลงเนาะ นี่ค่ะ ใส่ให้ลงล็อกให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ใส่น็อตตรงนี้ อ่ะ พวกนี้จะเป็นน็อตล็อกบอร์ดนะคะ เสร็จแล้วก็พวกนี้ต้องลอกออกให้หมดค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว กาวที่เขาไว้ติดเนี่ยค่ะ ถุงพลาสติกเนี่ยค่ะ เวลาล็อกแบต เราไม่ใช่ว่าไปติดกาวสองหน้าที่ที่แบตนะ รุ่นนี้เขาไม่ได้ติดแบบนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นตัวล็อกแพร แพรตูดชาร์จ อีกข้างหนึ่งจะเป็นแพร home แพรแอบแพรปุ่ม home แพร small แพรอีกข้างหนึ่ง เพราะรุ่นนี้แพรจอจะอยู่ด้านข้างส่วนบนนะคะ โอเค นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแพรตูดชาร์จ ใส่ให้ลงล็อกให้ดี ค่ะ เป็นตัวนี้จะเป็นตัวดัน นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ แบตเตอรี่ค่ะ ใส่แบตเตอรี่ก่อนนะคะ อันนี้คือจอเราไม่มีโอกาสได้ลอง test เลย เพราะว่า มันย้ายทุกอย่างจุกจิกไปหมด แต่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งถ้าจอใช้ไม่ได้ก็ต้องรื้อเปลี่ยนจอใหม่ เพราะว่ารุ่นนี้มันไม่ต้องติดกาวนะคะ มันก็เลยแกะเคมแกะอะไรง่ายอยู่ โอเค เราเปิดดูนี่ค่ะ จอติดอยู่ ทีนี้ถ้าจอติดแล้วก็มาใส่ ที่ล็อกขั้วแบตขั้วจอนะคะ นี่ ตรงนี้จะมีน็อตสองตัวค่ะ ถ้าเราใส่เป็นใส่ถูกต้องนะคะน็อตไม่เหลือหรอกค่ะ ก็จะตรงตามที่เขามาแล้วแหละ ถ้าถ้าเราไม่เคยใส่นี่ <laughs> น็อตเหลือบานเลยนะ นี่ค่ะ ทีนี้ย้ายพวกนี้ไม่ค่อยยาก แต่ยากตรงที่ว่าจะนำฝาหลังเข้ายังไงนี่แหละ เพราะฝาหลังมันค่อนข้างแข็งบีบยาก เนาะ เดี๋ยวเราใส่ฝาหลังก่อน โอเค เครื่องมีรหัสหน้าจอหรือเปล่า อือรหัสเขาให้ในไลน์ใช่ไหม เราเลยไม่รู้เลยว่าวาดเป็นตัวไหน โอเค รู้แค่ว่าสัมผัสได้เนาะ โอเค ปรับไฟ เนี่ยค่ะ ใช้ได้ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาใส่ฝาหลัง อะไรที่ยุ่งยากคือก็คือฝาหลังนี่แหละสำหรับรุ่นนี้ ฝาหลังมันไม่ใช่ฝาพลาสติกไง มันเป็นฝาเหล็กอะ มัน มัน มันกดยาก อืม อันนี้เราไม่กล้ากดไง น้ำหนักมือเราอะ ตรงฝาหลังมันแข็ง อืม ทำไมเราไม่กล้ากด
ต้องต้องเอาตูดเข้าก่อน
เหรอ เอาตูดแล้วก็กดไปมุมข้าง
เอาเอาตูดเข้าก่อนแล้วก็กดหัวลง
โอเค โอเค อืม น้ำหนักมือไม่ได้
ได้ไหม
ต้องใช้ตัวช่วยนะคะ <laughs> คือต้องใส่มุมสมอและบีบมาทางนี้ แกะใหม่ไหม ไม่เอาดีกว่า <laughs> ถ้าไหนๆก็เสร็จแล้วเนาะ ไว้วันหลังฝึกใหม่ เพราะฝารุ่นนี้เราเคยพยายามไล่กดแล้วเรากดไม่ได้ ก็เลยขอให้น้องมาช่วยกดให้ เอาน็อตตูดเข้าไปสิลูก เป็นการย้ายบ้านที่วุ่นวายนะคะรุ่นนี้ R เก้า S R เก้า S Plus เนาะ สองรุ่นสามรุ่นนี้ส่วนมากจะ ย้ายทั้งเคส รุ่นย้ายทั้งเคสนี่ก็ดีอย่างตรงที่ว่าเราไม่ต้องมา อ่า มาติดกาว เพราะว่าจอมันก็จะอัดมากับเคส มันก็จะลงสนิทดีกว่า ดีกว่าติดกาวต้องมารัดหนังยางต้องรอให้มันแห้ง ถ้าอย่างเงี้ยมันก็คือแข็งแรงเลย แต่ว่ามันจะยากตรงที่ใส่ฝาหลังเนาะ ปกติรุ่น Oppo Vivo ทั่วไปที่เราเจอก็จะเป็น อ่า อันนี้ใส่ซิมและรีสตาร์ทใหม่นะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับการเปลี่ยนหน้าจอ Oppo R เก้า S นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจร้านแล้วก็ช่อง YouTube ร้านน้องหยกโมบายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ